สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมอาจารย์ ดรทวีศักดิ์ชูมานะครับ กับอาจารย์แมกนัสนะครับ จะมาสอนพวกเราออกเสียงที่ถูกต้องนะฮะ จะพบว่าเรามีเสียงปัญหาอยู่หลาย ๆ เสียงนะฮะ ในภาษาอังกฤษที่จะออกเสียงนะฮะ ตัวแรกก็คือเสียง R นะฮะ เสียงพยัญชนะนะฮะ ตัว R เนี่ยฮะ เสียง R การออกเสียงของตัวนี้นะฮะ ลักษณะของเสียงที่ออกเนี่ยจะเป็นเสียงออกเสียงก้องนะครับ ออกเสียงเรนะออกเสียงโดยการม้วนลิ้นไปทางเพดานอ่อนนะครับ ตัวอย่างเช่น for example
Run. Bar.
การออกเสียงพยัญชนะอีกตัวหนึ่งนะฮะ เสียง L นะครับ เสียง L เป็นเสียงก้องเหมือนกันนะฮะ ออกเสียง L นะฮะ ออกเสียงลิ้นต้องแตะระหว่างฟันบนกับเพดานปากนะฮะ ตัวอย่างเช่น for example
Light. Fill.
พยัญชนะตัวต่อไปนะฮะ เสียง S นะครับเสียง S เป็นเสียงไม่ก้องนะฮะ ออกเสียงเป็น S นะฮะตัวอย่างเช่น for example
Soon. Rice.
พยัญชนะตัวต่อไปนะฮะ เสียง Z นะฮะ จะเป็นเสียงสอเสือหรือซอโซ่นะฮะในภาษาไทยนะฮะ เป็นเสียงก้องออกเสียงเป็น Z นะฮะตัวอย่างประโยคตัวอย่างเช่น for example
Zip. Quiz.
พยัญชนะตัวต่อไปนะฮะตัว V นะฮะตัว V เนี่ยก็เป็นปัญหากับคนไทยอยู่เหมือนกันนะฮะเป็นเวลาออกเสียงนะฮะเป็นเสียงไม่ก้องนะฮะเวลาออกเสียงจะเป็น v v นะฮะตัวอย่างประโยคเช่น for example
Van. Save.
พยัญชนะตัวต่อไปนะฮะตัว W นะฮะหรือว่าตัววอแหวนเนี่ยนะฮะเวลาออกเสียงนะฮะเป็นเสียงก้องออกเสียงเป็น v v นะฮะตัวอย่างคำเช่น for example
Well. Want.
ต่อไปนะฮะตัวที่ออกเสียงที่มักมาด้วยกันแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยนะฮะตัว T กับตัว H นะฮะตัว T กับตัว H นะฮะมักจะมาด้วยกันแล้วเวลาออกเสียงนะฮะเป็นเสียงก้องออกเสียงเป็นเซเป็นเสียงคล้ายกับเสียงทอทหารนะฮะซึ่งมีลมเสียดแทรกออกมาถึงแม้ว่าจะเป็นทอทหารหรือทอธงก็ได้นะฮะเราลองมาดูว่าเราจะออกเสียงอย่างไรนะฮะตัว T กับตัว H นะฮะ For example ครับ
Theme. Health.
ต่อไปตัว T กับ H เช่นกันเช่นเดิมนะฮะแต่ว่าตัว T กับ H ที่มาด้วยกันแต่ไม่ได้ออกเสียงเหมือนตัวทอทหารหรือทอธงนะฮะจะออกเสียงเหมือนตัวดอเด็กนะฮะตัวอย่างเช่น for example
Then. Smooth.
เมื่อสักครู่เป็นการออกเสียงพยัญชนะนะฮะเราลองมาดูการออกเสียงสระที่เป็นปัญหากับผู้เรียนชาวไทยนะฮะลองมาดูเสียงสระในภาษาไทยคือเสียงสระอินะฮะลักษณะของเสียงที่ออกเป็นสระเสียงสั้นนะฮะออกเสียงสระอิ for example
Sit. Fish.
เสียงต่อไปนะเป็นเสียงสระอีนะฮะเป็นสระเสียงยาวเวลาออกเสียงสระอีนะฮะตัวอย่างเช่น for example
Bee. Tea.
ต่อไปนะฮะเสียงสระไทยเสียง R นะฮะเป็นสระเสียงยาวเวลาออกเสียง R ตัวอย่างเช่น for example
Laugh. Part.
เสียงสระไทยนะฮะออกเสียงเออนะฮะเป็นสระเสียงสั้นนะฮะออกเสียงเออเช่น for example
Men. Set.
เสียงสระอีกอันหนึ่งนะฮะสระอุนะฮะเป็นเสียงสระเสียงสั้นนะฮะออกเสียงอุ for example
Put. Foot.
เสียงสระไทยอีกตัวหนึ่งนะฮะเสียงอูนะฮะเสียงจะยาวกว่าสระอุหน่อยนะฮะ for example
Group. Do.